คำใหญ่ๆครับ กรอบดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอ่าวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้หนุ่มสกลคนโกครับพี่น้องครับมื้อนี้ ได้เมนูเป็นตำบักหุ่งพี่น้อง กับแกล้มก็เป็น หมูกรอบพี่น้องกับ ปลาดุกทอดครับผม ผักก็เป็นผักกาดพี่น้องผักกาดได้มะเขือมานำพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันครับผมมื้อนี้ขึ้นฝั่งพี่น้องบ่ได้ลงทะเลมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินอาหารทะเลพี่น้องมื้อนี้ขึ้นฝั่งมากินตำบักหุ่งแล้ว ก็ขาดบ่ได้ครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาขออนุญาตพี่อนุญาตน้องเด้อครับบาดเนี่ย ใส่น้องเบิ่งดูพี่น้อง มาครับแซ่บๆน้ำกันครับผมพี่น้องได้หยังกินน้อมื้อนี้ ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่คำใหญ่ๆตำบักหุ่งเผ็ดๆปลาแดกหอมๆ สูตรหนุ่มสกลคือเก่าครับพี่น้องครับ ใส่คำใหญ่ๆใส่เม็ดกระถินน้ำเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง คำใหญ่ๆโลครับ หมูกรอบพี่น้อง ทอดกรอบๆเลยครับ กรอบดีครับพี่น้อง บ้าจวดได้หรอพี่น้อง มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับผม พี่น้องยังกินเนาะ โอ้ผักกาดหินพี่น้องเอ้ย เขือพี่น้องเขือหน่อย มามาครับแซ่บๆนำกันครับผม ตำบักหุ่งสูตรบ้านๆเฮาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบิ่งครับ ใส่ปลาดุกเบิ่งพี่น้อง เข้าท่าเลยพี่น้อง เข้าท่าเป็นเรือพี่น้องเอ้ย สดพี่น้อง บ้า คำใหญ่ๆครับ กรอบดีครับพี่น้อง เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ผักกาดก็ได้ ครับป่นเบิ่งนะพี่น้อง คือคัก จวดครับ ตำบักหุ่งกัน มามาครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม พี่น้องได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้ มะเขือนี่อ่อนพี่น้อง พอดีเลยครับ กรอบกำลังดีนะครับปลากอะไร หอมๆทอดแล้วใหม่ๆครับพี่น้อง เลิกงานเลิกการมากอะมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม หนุ่มสกลก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ พี่น้องเบิ่งมักก็กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดติดตามครับผมช่อง YouTube หนุ่มสกลคนโก้ครับผม แล้วก็แฟนเพจกับหนุ่มสกล ครับผม หนุ่มสกลคนโก้แฟนเพจเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดบ่ทันเห็นก็ เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเฮ็ดคลิปครับผม กินข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ เพิ่งหมูกรอบพี่น้อง ทอดแล้วไหมพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่ๆเลยครับ บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง ย่างกินบ่เบื่อครับ คักแท้พี่น้องเลย ครับครับ แซ่บๆครับผม เมนูอีสานบ้านเฮาครับผม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย เขือนี่ก็หวาน หน่อย นัวพี่น้อง บอกคำเดียวเลยนัวครับ ปลาแดกผมต้มเองครับผม บ่ได้ซื้อปลาแดกตลาดเลยครับพี่น้อง ต้มเองปรุงเองครับ แซ่บ พี่น้องเอ้ย บาดกรอบคักแท้พี่น้องเอ้ย เข้าท่าครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องได้กินน้ำเด้ครับ ไปลองมึงเด้อพี่น้องเมนูนี่ หมูกรอบ กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ที่เด็ดเลยครับ คักเลยครับผม ปาดพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนบาดนี่ครับ จวดเลยพี่น้อง เด็ดเด็ดครับเมนูนี่ บ่ผิดหวังครับผมพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้อง เด็ดดีๆพี่น้องเลย เข้าท่าพี่น้องแซ่บครับ อิ่มพี่น้องเอ้ยบาทนี่ก็พอดีผมก็ได้เบิดพอดีผักก็ได้เหลือหมูกรอบ ปลาอีก2 ชิ้นพี่น้อง ส้มตำเบิดพี่น้อง โอ๊ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ยเผ็ดพร้อมครับพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง เอ้าพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเนาะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วมักกะไลค์ แชร์ครับผม ให้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลครับผม ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง การกระทำใด วาจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพ หนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ ผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม